สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เข้าป่านะครับ วันนี้หาทั้งเห็ดครับ หาเห็ดหาบักบกด้วยนะครับวันนี้นะครับข้างทางนะครับ เห็ดก็เริ่มมาใครมีแล้วครับ วันนี้จะแยกย้ายกันไปนะครับ สาวแนทก็จะไปหาเห็ดผมจะเก็บบักบกนะครับ อันนี้จะเก็บบกก่อนครับเจอเก็บบกก่อนนะครับ เดี๋ยวสาวแนทแยกไปนะครับ
จะขึ้นไปเมืองเฮ็ดผึ่งว่ายังเหลือบ่จ้ะ
อืม เก็บบักบกก่อนนะครับ
เนี่ย ปลาเนี่ย ขึ้นทางขึ้นไปเมืองเฮ็ดผึ่ง นี่นะคะ
นี่ครับ
เขาปลาขางทางกับเป็น
อืม
เก็บบักบกไปน้ำทางแล้วก็
อืม
ขึ้นปลาไปก็เป็นปลาเห็ด
ขึ้นเขาไปนะครับนี่นะ
ขึ้นภูเขาไปนี่ค่ะนี่
เขาสูงสูงเหมือนกันครับ
ไปจะได้เขาเก็บบักบกก่อนนี่เก็บซอยกันก่อน
ครับ อืมเก็บบกกันเนอะ
เก็บ
ผมว่าก็ค่ายนะครับค่ายบกไว้นะครับ
นี่โตค่ายบักบกไว้ <laughs> สวัสดีจ้า
<laughs> เอาไปขายจักตัวเนี่ย
เฮ้ยมีตัวอ้วนกินบักบกหลายมันอ้วน
เออ เก็บกับบกกันครับ
คือบ่ละพ่อ
อืม เก็บเม็ดใหญ่ๆครับนี่
หายเด้อเด้อเอาไว้นี่เด้อ ทำไมตัวนั้นมันน่ารักจังพ่อ
ฮะ
นั่น
<laughs>
ทำไมตัวนั้นน่ารักจังเลย
ตัวดำๆอ่ะ
เออ
อืม
ดำหูแดงว่ะ
<laughs>
เฮ้ย คุณน่ะงัวตัวหนึ่งก็งามแต่พี่น้อง หูมันแดงตามันดำมันนั่นนั่น
เออ มองแทบไม่เห็น
เห็นบ่
ทางโน้นทางโน้น
ไปไกลๆมันมั้ง
สีดำงามครับนี่สีดำ เข้าป่าละ วัวหน่อยก็มีพี่น้อง สามารถเก็บบักบกนำ
ขอเก็บบอกบกเนี่ย
เก็บบักบกกันเดี๋ยวแยกย้ายกันเดี๋ยวสาวแนทจะเข้าป่า
เดี๋ยวไปหาเห็ด เดี๋ยวจะเอาลงมาอวดเด้อจ้า จะได้หลายพลายให้คนเก็บบักบกเฮ็ดคลิปไปก่อน
<laughs>
คนคนไทยบ่ได้เฮ็ดนำ
ปลาเห็ดครับ
คนไทยบ่ได้ไปนำ
ปลาเห็ดละโงกเห็ดเพาะนะครับแถวนี้ ปีนี้ออกบหลายครับเห็ดเพาะมาออกเลยครับ มีแต่เห็ดผึ้งเห็ดละโงก เห็ดแดงเห็ดทั่วไปครับปีนี้ออก เก็บระบก เห็ดบ่ออกเก็บมาบกไว้ก่อนครับ สั่งจองไว้ได้เนอะบก
ไปค่ะ รับออเดอร์
<laughs> รับออเดอร์ครับ <laughs> ประมาณสองเดือน
เฮ้ยเดือนหน้าก็ได้กินแล้วแหละ
เดือนสองเดือนนี่แหละ
ไปตากให้มันแห้ง
ไปตากให้มันแห้งก่อนครับ โอ้ยลงจากดอยมาครับ จะเอารถด่วนไปขายแวะเก็บบักบกสักหน่อยครับ เอาไว้ตากแห้ง ตากแห้ง เก็บอะไรเก็บก่อน รถจะมาทับ
บักบกบักบกพี่น้องเอ้ยบักบกคิวต่อไปเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้เก็บไว้
เสียดายมัน
อืมเอาไปตากแห้ง
ไปตากไว้ผ้าขายเดือนหน้า
ไปผ้าขายด้วยนะ สั่งจองไว้เนอะพี่น้อง
เอาหมดทุกอย่างจ้ะ <laughs> บักบกบัก เฮ็ดวะหน่อไม้วะมีหมด
<laughs> จากลงดอยมา
ลงดอยมากอะข้างทางงัวมันหยำ
อืม
งัวมันมาค่ายไว้ เอาก็ไล่เก็บไว้ก่อน เอาไปตากแดดไว้
เก็บต่อครับ กระตาใส่เห็ดมาใส่บักบกต่อ <laughs> สารพัดครับ ที่
มันเลยบ่ได้เฮ็ด
อืมปลาเห็ด ใส่บักบก ต่อเลย มันเยอะอยู่ครับนี่ เป็นกองเป็นกองพี่น้อง ตอนนี้เก็บ ขอบคุณนะพี่วัว ที่กองไว้ให้ ที่เขียวกองไว้ให้นะครับ ของในป่าในดอยครับ ขยันหาก็ได้อยู่นะครับ ขยันหาขยันทำขยันขายก็ได้อยู่ครับ ได้สตางค์ได้เงินได้ทองพอเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวไปครับ นี่อีกกองหนึ่ง เอาไปคั่วหอมๆ กินแซ่บครับออกมันๆรสชาติมันๆ อันนี้มันเปียกเอาไปตากแห้ง ขึ้นมาตากแห้งมันแห้งกัน ประมาณสักเดือนครับ
นะ
ครับ เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว
สั่งจองเด้อจ้านี่ บักบก
อืมตากให้แห้ง
เธอสิพาเธอสิตากแห้ง เธอสิขายเท่าใดเห็นเขาขายกิโลละร้อย
อืม อืม บกพาเซ็ต
ธรรมชาติบ้านเฮา
อืม
บักบกพาเสร็จ
หรือหรือว่าแฟนเพจจะไปพาย รถพึ่งแล่นผ่านไปครับ เก็บก่อนขอเก็บก่อน รถพับก็เสียแล้ว อันนี้หลายอยู่พี่น้อง อันนี้ดิบดิบ หัวค่ายไว้สดสด สาวเน็ตเจอบังเห็ด นี่ก็ปลาเห็ดครับสาวเน็ต เราไปหาเห็ดผึ้งลูกค้าก็สั่ง เห็ดผึ้ง สองสามโลนะครับมูจะได้ว่าได้ก็ครับ เห็ดก็เริ่มจะวายแล้วครับ ผมก็หาบกล้อครับ หาบกล้อ ล้อสาวเน็ต ช่วยกันทำมาหากิน แบ่งหน้าที่กัน
ไง
ได้เฮ็ดหลายบ่สาวเน็ต
<laughs> ได้กระตาหนึ่งโอ้ย
เก็บบกล้อสาวเน็ตครับ โอ้ได้เต็มกระตาอยู่แฮะ
โอ้ย
ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
นี่จ้าได้ซ้ำนี่
อ๋อ อันนี้แหละ
โอ้ย ดอกแก่แน่ดอกนุ่มแน่
พอได้อยู่พอได้อยู่
มันร่วมกัน
มันออกห่างๆแล้วครับอืม
หลายชนิดมันออกห่างๆจ้ะ
ห่างๆ
พูนไปแต่พูนหอดพูน
ผืนนี้ไปครับเนี่ย
โอ้ยเมื่อย
กว่าจะมาถึงเนาะ
อืม
เก็บบกล้อสาวเน็ต ครับวันนี้สรุปผลงานครับ <laughs> มา เซาะเห็ดครับหาเห็ดเห็ดผึ้งนะครับ ก็แวะเก็บบบกด้วยนะครับแถวข้างทางนะครับบบก
เฮ็ดบัก เฮ็ดบักไข่มี แยกกันไปคนหนึงไปเก็บบักบกคนหนึงไปเก็บเห็ดผึ่ง
อืม เก็บเห็ดเลยไปทำคลิปครับ
ทายแน่บ่ทายแน่จ้ามื้อนี้ก็
<laughs> ถ่ายหน่อยเดียวครับ
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ได้ทั้งบักบกได้ทั้งเห็ด
ครับ บกนี่จะเอาไปตากอยู่ครับตากให้แห้งก่อนครับ ประมาณสักหนึ่งเดือน ก็มาพามาโบะนะครับ
กลางกลางเดือนพุ่นล่ะสิได้บก
กลางเดือน ครับพึ่งแดดไว้แล้ว ครับสำหรับ วันนี้นะครับเอาสองคนกะปิกบ้านไว้ก่อนนะครับ
<laughs> มันอยู่ขึ้นไปเอาเห็ดคนเดียว
จะเอา จะเอาบักบกไปตากแดดก่อนครับ <laughs> ตากแดดก่อนครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าครับชมคลิปใหม่ๆนะครับคลิปเลาะป่านะครับ คนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เราชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับเราสองคนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ